วิธีรับโค้ด Pre-order ผมเห็นหลายคนครับถามเข้ามาเยอะมาก ซึ่งผมเองก็ไปถามเข้ามาเหมือนกัน วิธีรับโค้ดนะครับ เมื่อเข้าเกมแล้วก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็คลิกไปที่คูปองบล็อก เอาโค้ดนี้ไปใส่เพื่อรับไอเทมฟรีที่สมัคร ไอ ดี ล่วงหน้าปลอก็คือผมเห็นคนที่โพสต์ในกลุ่มอะครับเขาลองเอาโค้ดเนี้ยไปใส่แล้วเขาบอกว่าเขาได้ไอเทมฟรีล่วงหน้ามาครับ ซึ่งจะจริงหรือไม่จริงผมก็ไม่ confirm นะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับข้อมูลตรงนี้ไม่ชัวร์นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองเพื่อนๆที่ไม่ได้สมัครช่วงก่อนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ก็ลองเอาโค้ดไปใส่ดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่า โค้ดนี้ผมก็จะแปะไว้ตรงนี้ รายละเอียดของโค้ดนะครับเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าโค้ดเนี้ยสามารถใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ผมคิดว่านานมากนะครับ ก็คือเดือนหน้า แต่ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆชะล่าใจ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ต่างๆนะ ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการได้ตลอดเวลานะครับ และโค้ดต่อไปสำหรับผู้เล่นทุกคนนะครับ อีกโค้ดหนึ่งที่เขาเพิ่งส่งมาในวันนี้ครับ วันที่ สิบสอง มิถุนายน มีเวลารับโค้ดถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ก็คือเดือนนี้แหละครับ มีเวลาให้รับอยู่ สอง วัน ก็จะมีโค้ดได้แก่โค้ดแปะไว้ตรงนี้นะฮะ โค้ดนี้ไอเทมที่จะได้รับก็คือไอเทมที่สามารถ boost labor ได้ครับ เป็นไอเทมพรีเมียม พรีเมียมเกรดหนึ่งฟื้นฟูอยู่สาม labor ต่อ ห้า นาที สำหรับเกรดสอง หก labor ต่อ ห้า นาที เกรดสาม เก้า labor ต่อ ห้า นาที เกรดสี่ สิบสอง labor ต่อ ห้า นาที เกรดห้า สิบห้า labor ต่อ ห้า นาทีนะครับ ต่อไปโค้ดที่สองที่เขาส่งมาให้วันนี้ครับ ซึ่งโค้ดนี้ก็เช่นกันครับ รับได้ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเดือนนี้ จะเป็นน้ำยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเก็บเลเวล เช่น เวลาเราตีมอนได้ หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ย ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี สองร้อย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป